โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมคุณอยู่กับผมนะครับ ทีและจังเอง สวัสดี โอเค วันนี้ผมจะมาสอนวิธีใช้นี่กันครับ อ่า แอปนี้เลย มันชื่อว่า mobizen นะครับ วิธีโหลดแอปง่ายๆครับ เข้า Play Store ใช้ใน Android นะครับ ใน iOS ไม่มี โอเค และให้พิมพ์ว่า M O B ตัว B นะครับ มันก็จะได้เป็นแบบนี้ ตัว B แล้วก็ I Z E N นะครับ ผมพูดช้าเพื่อทำให้อาจจะมีคนจดอ่ะ ให้จดได้นะครับ แล้วกดค้นหาไปเลย แล้วก็ให้เอาตรงนี้ครับ mobizen อันนี้ อันนี้ของ Samsung Galaxy ภาพมันจะชัดนะครับ ก็กดไปเลย นี่สำหรับ Samsung นะครับ แต่ถ้าเป็นอันอื่นก็อาจจะกดอันนี้ก็ได้ โอเค กดเข้าไปแล้วก็กดติดตั้งปึ๊บ โอเค เดี๋ยวขอ นี่ครับ ก็จะเปิดได้ครับ โอเค พอเปิดแล้วจะเป็นแบบนี้มาครับ แล้วมันก็จะสอนวิธีทำอะไรแบบเนี้ย อ่ะ ก็จะสอนวิธีอะไรแบบนี้ แล้วมันก็จะขึ้นแนะนำให้ วิธีการกดนั่นก็คือวิธีการกดอัดหน้าจอนั่นก็คือ ให้เรากดไปตรงแอป mobizen ครับ อ่ะ กดไปปุ๊บมันก็จะมีไอ้นี่ขึ้นมา พอมีไอ้นี่ขึ้นมาเรากดไปตรงนี้ กดมันก็จะมีเป็นตรงนี้ ตรงที่มันเป็นเวลาขึ้นอยู่เนี่ย ปกติมันจะเป็นรูปถ่ายหน้าจอก็กดถ่ายไปได้เลย แล้วมันก็จะถ่ายไปประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปุ่ม ถ้าถ่ายมาแล้ว อันนี้ก็ปุ่มหยุด ปุ่ม stop แล้วก็ปุ่มถ่ายรูป โอเค ก็ทำได้ง่ายๆ นี่คืออะไรวะ อ่า mobizen แบบตัดต่อ โอเค อันนี้กดดี ก็สอนแค่นี้แหละครับ บาย ต้องใช้ mobizen นะครับ ภาพจะไม่ค่อยชัดก็คือ